สวัสดีครับผมขุนพลนะครับวันนี้จะมาสอนทำตัว led นะครับ led tv หรือ จะมองว่าเป็น จอคอมพิวเตอร์แบบ led ก็ได้นะครับมันก็เดี๋ยวนี้มันทรงคล้ายๆกันเนาะ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับผมเริ่มจากตัวสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยม ผืนผ้า มันจะออกเป็นทรง widescreen นิดนึงนะครับเดี๋ยวนี้ปึ๊บประมาณนี้อ่า ลากให้เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ผมจัดให้มันอยู่ตรงกลาง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า นะครับผมใส่ fill ไปสีดำนะครับ no stroke นะครับเสร็จแล้วผมก็ไปใช้ ตัว path นะครับ offset path ใส่ค่าลบไปสัก ลบห้านะครับลองกด preview ดูโอเคไหมนะเล็กไปก็เพิ่มนะครับลบสิบ ประมาณลบสิบนะครับลบสิบพิกเซลโอเคปึ๊บ ใส่สีเทาให้มันหน่อยเอาเทาเข้มๆนะครับปึ๊บ นะประมาณนี้นะครับ ครับจากนั้นผมก็เลือกชิ้นนี้ไว้นะครับแล้วก็ไปที่คำสั่งเดิมนะครับ object path offset path คราวนี้ใส่ลบสองดูไหมกด preview ดูนะครับ ถ้ายังใหญ่ไปก็ผมใส่ลบ หนึ่งจุดห้า โอเคปึ๊บ อ่ะมันจะลงมันจะลงมาอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ นะครับตอนนี้เป็นสามชิ้นนะหนึ่ง สอง สามอ่ะ ผมเลือกชิ้นนอกนี้เอาไว้นะครับแล้วไปใส่ gradient ปึ๊บ นะครับใส่ gradient กด G นะครับกด กด G หนึ่งทีเพื่อเปิดแกนออกมาแบบนี้นะครับลากบนลงล่าง อ่าถ้าผมอยากจะให้สีขาวเนี่ยมาอยู่ข้างล่าง นะครับผมก็ ลากมันขึ้นบนนะครับ ลากจากล่างขึ้นบนแบบนี้อ่าสลับกันแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็ อ่าถ้าผมจะเปลี่ยนสี ผมเปิด gradient ขึ้นมาก่อน อ่า Windows Gradient นะครับแล้วก็ผมอยากให้สีขาวนะกลายเป็นสีเทาหน่อยนะมันดู สะท้อนแสงไปนิดนึง แล้วก็ลากขึ้นไปแทนที่ปึ๊บ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะ อืม อ่า ส่วนสีดำนี่ผมให้มันดำไปเลยนะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ เป็นจอนะครับ จอ led อ่า จากนั้นนะครับ ผมก็อาจจะมาปรับมุมสี่เหลี่ยมให้มันโค้งนิดนึงนะครับ อ่า เวลาเราคลิกสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ย จะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ในเวอร์ชัน ซี ซี นะครับ ในเวอร์ชัน ซี ซี ตัวเต็มนะครับผม จะมี อ่า วงกลมแบบนี้ขึ้นมานะครับ Corner Widget นะ แล้วก็คลิกแล้วก็ปรับมุมให้มันโค้งได้ ปึ๊บ ดึงเข้ามานิดนึง แบบนี้ อ่า จะได้ดูไม่แข็งเกินไปนะครับ เสร็จแล้วผมก็มามาทำตัว ตัวฐานของมันก่อนนะ ผมก็ใช้สี่เหลี่ยมนี่แหละนะครับ ลากไปประมาณนี้ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นแกนระหว่างจอกับไอตัวฐานของมันนะครับ จากที่ตรงกลาง อันนี้ผมใส่เป็นเป็นกราเดียนไปเลยนะ ปึ๊บ นะครับ อ่ะ เอาดำ สีดำ สีดำอยู่ข้างบนสิ อ่า เวลาเราลากผิดแกนก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เรา reverse ได้นะ ปึ๊บ แบบนี้ก็ได้ หรือว่าลากซ้ำกลับขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า เอาไปไว้ข้างหลัง อ่า ปรับ gradient หน่อยนะครับ ให้ อ่า สีขาวนี่มันขาวไป เอาออกเทาแล้วกัน อืม อ่า นะครับ ส่วน gradient สีดำก็ลากขึ้นไปข้างบน ให้มันเข้มๆหน่อยนะครับ เหมือนกับเป็นเงาที่มันถูกจอบังอยู่นะ อืม ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งทีหลังอีกทีก็ได้นะ นะครับ อ่า ทีนี้ อ่า เราจะใช้ตัวสี่เหลี่ยมมุมมนเนี่ยนะครับ อ่า ลาก ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของมันนะครับ ลากกด Alternate ค้างนะครับ เพื่อลากจากจุดศูนย์กลางปึ๊บ ให้ได้ประมาณนี้ เหมือนกับเป็น เป็นรูช่องของมัน นะครับใส่สีอื่นไปก่อนปึ๊บ นะถ้าสัดส่วนมันมองไม่ชัดเราดึงออกมาก่อนก็ได้นะครับไม่ไม่ต้องซีเรียสดึงออกมาก่อนก็ได้มาทำข้างนอกก่อน ครับนะพอเราได้ตัวนี้แล้วนะครับผมก็ อาจจะใช้ส่วนนี้นะครับเจาะส่วนพื้นมันให้เป็นรู นะครับ <coughs> อ่าผม copy ตัวนี้ไว้ก่อนนะ copy ไว้ก่อนปึ๊บ อ่าไม่ต้อง copy ก็ได้นะ เอาเลือกสองชิ้นไว้เลยนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้ trim ปึ๊บนั่น นะครับ trim นะครับมันจะเจาะ เอาตัวต้นฉบับเนี้ยเอ้ยไม่ใช่สิเอาไอ้ตัวเนี้ยเจาะตัวพื้นล่างให้เป็นรูแบบนี้ นะครับแล้วไอ้ตัวนี้ก็ยังอยู่ไม่หายไปไหนนะอ่า ใช้ trim นะครับ นี่พอผมเอาลูกศรดำเลือกเนี่ยมันกรุ๊ปกันอยู่นะ ungroup ไปก่อน อ่า แล้วไปที่คำสั่งเดิม object path offset path นะครับ คราวนี้ใส่สักลบสองโอเค อ่า ทีนี้ไอชิ้นตัวนี้ชิ้นเนี้ยนะครับมันจะมีสองชิ้นละ ก็เจาะไปอีกรอบหนึ่งเอาเนี้ยเจาะข้างล่างนะครับ ปึ๊บ แต่คราวนี้ผมต้องการเจาะมันแล้วให้ตัวต้นฉบับเนี่ยมันหายไปด้วยนะครับผมจะไม่ใช้ทิมแล้วผมใช้ตัวนี้แทน minus front ปึ๊บ แบบนี้ นะครับแล้วก็ เลือกตัวนี้เอาไว้ไปที่ gradient หรือจะหลอดดูดสีดูด gradient จากพื้นนี่ก็ได้นะครับกด i หนึ่งทีแล้วคลิกปึ๊บอ่ามันจะดูดสีมา เปลี่ยนแกนมันสักหน่อย สีดำมันน่าจะอยู่ด้านบน นี่เป็นสีขาว อืม ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เหมือนกับมันถูกเจาะไปแล้วก็จะเห็นความหนาของมันนะครับ อ่ากรุ๊ปเอาไว้ Ctrl G แล้วแล้วดึงไปข้างบน อ่าส่งไปข้างหลังนะครับ Shift Ctrl บอยไม้ปึ้ง ผมเอามันออกมาก่อนดีกว่าใส่ลายมันสักนิดนึงนะ อ่าใช้เส้นนะครับใช้เส้น ใช้เส้นลากเปิด Smart Guide ไว้นะครับเปิด Smart Guide ไว้ เวลาเราลากเส้นเนี่ยมันจะได้ดูดไปเลยนะครับหรือลาก Object ใดๆก็ตามนะมันจะดูดไปเลย ผมสร้างให้มัน ทับขอบด้านซ้ายมือเลยนะครับแบบนี้ นะครับอ่า อ่าผมใส่สีเทา ประมาณนี้นะครับอ่า ความหนาก็สัก ศูนย์จุดห้า ก็พอ อ่าอันนี้ ผมเลื่อนมา เอาเวลาจะเลื่อนมาเนี่ยผมปรับเป็น ปรับเป็น multiply ก่อน นะครับ เลื่อนให้มันกินเข้ามาสัก ระยะหนึ่งนะครับกะเอาเองนะครับผมใช้วิธีการคลิก ลูกศรนะครับลูกศรขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ นะเข้ามาสี่ นะครับ สี่ทีอ่าฝั่งนี้ ก็ใช้ลูกศรซ้ายหนึ่ง สอง สาม สี่แค่นี้มันก็จะเข้ามาเท่ากันแล้ว นะครับไม่ต้องไปกะระยะให้มันวุ่นวายนะ เราใช้วิธีง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ อาจะได้ไม่งงโอเคผมกรุ๊ปเอาไว้ปึ๊บ ส่งไปข้างหลัง ครับอ่าเมื่อได้แกนมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสร้างตัวฐานกันนะ อันนี้เราอาจจะ เลื่อนขึ้นไปสักนิดนึง อืม ทีนี้ตัวฐานนะครับอ่าก็สี่เหลี่ยม ลาก ลากให้ เกิดความสูงขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาจัดตำแหน่งอีกทีหนึ่งนะ ปึ๊บ อ่า ถ้าลากแล้วมันเป็น stroke นะครับ Shift X นะ Shift X สลับให้เป็น fill นะครับ fill อย่างเดียวนะ ใครยังไม่เข้าใจเรื่อง fill กับ stroke ต้องย้อนกลับไปดู clip ตัว แรกๆที่ผมทำมาเลยนะครับผมจะบอกไว้อยู่นะการใช้งาน fill กับ stroke นะครับ จัดให้อยู่ตรงกลาง ปึ๊บนี่ จะดูนะครับมันฐานมันมั่นคงพอหรือยังผมเลื่อน ให้มันยาวขึ้นอีกหน่อยแล้วจัดให้อยู่ตรงกลาง ประมาณนี้นะครับ ครับอ่าคราวนี้ผมก็จะมาใส่ตัว gradient ที่ฐานมันนะครับให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะก็ คลิกไปเลยนะครับเลือกเอาไว้แล้วคลิกที่ gradient ปุ๊บมา เปลี่ยนแกนมันนะครับลากจากบนลงล่างให้ส่วนสว่างเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ แบบนี้อ่า แล้วเราก็ปรับแต่งมันให้มันดูมีมิติ มากขึ้นนะครับ คือถามว่าทำแบบนี้มันก็ได้นะครับแต่อาจจะเพิ่ม ไปอีกสักนิดหน่อย นะครับอ่าผม ใช้สีขาวเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจุดลากมานะครับ แล้วก็ เปลี่ยนออกเป็นสีเทาหน่อย นะครับประมาณนี้ นะครับ จะเริ่มเห็นว่ามันนูนขึ้นมาละนูนนูนขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ผมก็ดึงมาอีกอันหนึ่งเป็นสีเข้มนะครับให้อยู่ใกล้ๆกัน ปึ๊บแบบนี้ นะครับพอมันอยู่ใกล้กันปุ๊บอ่ามันจะเริ่มเห็นเป็น เป็นชั้นละนะครับ ตัวนี้ผมใช้สีเทานะสีเทาดึงเข้ามา แบบนี้ ค่อยลากเข้าไปอ่า ใจนะมันดูมีมิติมากขึ้นไหม อุ้ย นะครับ มันก็มันนูนมา ตรงนี้เป็นชั้นหนึ่งนะครับนูนขึ้นมา แล้วตรงนี้บุ๋มลงไปนะครับฐานมัน เหมือนกับเป็นการเล่นระดับนิดนึงนะครับอ่า ตัวนี้อาจจะให้มันออกเทามากกว่าเดิมหน่อย คือถ้าดูจาก ด้านข้างเนี่ยนะครับ มันก็จะเหมือนอารมณ์ประมาณนี้ นะครับฐานของมัน นะครับทำนองนั้นนะ อ่า นะครับอ่าพอได้ โดยรวมแล้วนะครับ ทั้งแกนทั้งฐานมันแล้วนะครับจอ <coughs> ผมก็ ตกแต่งอีกนิดนึงนะครับอ่าใช้ เดี๋ยวนะ โอเค มาดูที่ตรง layer นะครับ อืม Copy ตัวนี้นะครับ Copy ชิ้นเนี้ย ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ แบบนี้ หรือใช้ Ctrl C Ctrl F ก็ได้นะครับอ่าเหมือนกันนะแล้วก็ ใช้ Line Tool เนี่ยลากเฉียง นะครับกดชิปค้างไว้ก็ได้ หรือลากตามองศาที่เราต้องการไปเลยก็ได้นะครับ ผมใช้สัก ประมาณนี้ อ่า เลือกเส้นเอาไว้กดชิปค้างแล้วก็เลือกตัวนี้เอาไว้นะที่ Copy ขึ้นมาเนี่ย นะครับแล้วก็ไปที่ Pathfinder นะครับ Pathfinder อ่าเลือกตัวนี้ Divide ปึ้ง นะครับ เราอยากให้มันมีเงาด้านไหนนะครับ เอาชิ้นนั้นเอาไว้นะครับ ลบชิ้นอื่นออกไป ผมอยากได้เงาส่วนนี้นะครับ ผมก็ลบตรงนี้ออกไป เอาลูกศรขาวเลือกกด delete นะครับ เหลือแค่ชิ้นนี้ ผมไปใส่สีขาว ปรับ opacity ให้ลดลงสักหน่อยสัก ยี่สิบ ยี่สิบ นะ ประมาณ ยี่สิบ ก่อนแล้วกันนะครับ มันก็เป็นเงาสะท้อน จาก สภาพแวดล้อมข้างนอกเข้ามานะครับ เพื่อให้ไอตัววัตถุเนี่ยมันดูมีความมันมันวาวนะครับ ทีนี้มันอยู่หน้าสุดเนี่ย ตัวนี้ นะครับ เลื่อนลงมา แล้วดูผลนะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อน อืม ให้อยู่บนขอบจอนะครับ แต่ให้อยู่ด้านหลังของไอตัว ตัวพื้นผิวของจอตัวนี้นะครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ นะ ตอนแรกมันอยู่ด้านบนสุดใช่ไหม แบบนี้ นะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ปึ๊บ ปึ๊บ มา นะครับ ผมทำให้ดูสองรอบนะ <coughs> อ่า ทีนี้ เมื่อได้เงาสะท้อนประมาณหนึ่งแล้วนะครับ อ่า ลองเพิ่มไปอีกนิดนึงก็ได้ครับ สักสามสิบไหม อ่า ทีนี้ผมจะ copy มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวเงานี่แหละ ตัวไอ้สะท้อนเนี่ยนะครับ copy มาอีกชิ้นหนึ่ง ปึ๊บ นะแต่คราวนี้ผมไปที่ gradient นะครับ gradient ใช้สีขาวทั้งคู่เลยนะครับ แล้วปรับนี้เป็นศูนย์ นะครับ กดตัว G เปิดแกน เปิดแกนนี้ขึ้นมาแล้วก็ลาก มา ไอ้สีขาวตัวนี้มันจะอยู่ด้านบน นะครับ ไปเปลี่ยน opacity ให้มันสว่างสว่างแบบนี้ สักเจ็ดสิบก่อนนะครับ ให้มันดูมันมีแสงสะท้อนด้านบนสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เหตุที่ต้องใช้สองชิ้นนะครับ เพราะมันจะคุมได้ง่ายกว่านะ แยกกันเป็นอิสระไปเลยนะครับ แบบนี้ อืม นะครับ จะมีสองชิ้นนี่ นะครับ ครับ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูการสร้างเงานะครับ สร้างเงา อ่า ผมเริ่มจากสี่เหลี่ยมนั่นแหละ สี่เหลี่ยม นะครับ สร้างเงาโดยวิธีการใช้เครื่องมือเบนนะครับ เบน ใส่สีดำลงไป นะครับ ใช้ Object Path นะครับ Offset สักสิบ ยี่สิบก็ได้ ยี่สิบ อ่า มันจะได้ เฟดแบบนุ่มนวลหน่อยนะครับ อ่า ยี่สิบ ผมเลือกทั้งสองชิ้นนี้เอาไว้นะครับ ไปที่ Object Blend Make นะครับ เอาลูกศรขาวเลือกตัวนอกเอาไว้นะครับ ปรับ Opacity เป็นศูนย์ นะครับ เปลี่ยนเป็นสีขาวหน่อย อ่า นะครับ <coughs> คือถ้าพอปรับแล้วเนี่ย มันยังเป็นคลื่นนะครับ ยังเป็นคลื่นแบบเมื่อกี้อยู่ อย่าง อย่างเงี้ยนะครับ ให้ดับเบิลคลิกตัวนี้ แล้วไปเช็คที่ step มันว่าเท่าไหร่ นะครับ ถ้ามันมีน้อยก็เพิ่ม นะ มันสีขาวนะครับ อ่า กดตัว E นะครับ กดตัว E ปึ๊บ เปิดเครื่องมือ Free Transform เข้ามานะครับ เลือกตัวนี้ Perspective นะครับ แล้วเปลี่ยนมุมมันซะ นะครับ เอาเอาเมาส์คลิกด้านล่างนะครับ แล้วยืดออก ถ้าคลิกด้านบนก็หุบเข้ามานะครับ เราตั้งใจจะให้เงามันเป็นทรงนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ก็ปรับให้มันแบนอีกสักนิดนึง นะครับ <coughs> เลื่อนไปไว้ข้างใต้นะครับ ข้างใต้ ทีนี้ก็จะมา แก้เบนนะครับ แก้เบนก็คือเวลาเราคลิกเนี่ยมันจะเลือกทั้งสองชิ้น ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันจะแก้ได้ทีละชิ้นเลยนะครับ แบบนี้ ตอนนี้ผมยืดมันให้มันไกลๆหน่อยนะ มันจะได้ดู ฟุ้งๆนะครับ มากยิ่งขึ้น ครับ ลอง double click ด้านนอกนะครับ ออกมาจากโหมด Isolate นะครับปึ๊บ ยังไม่ยังไม่น่าพอใจก็เข้าไปปรับมันอีกนะ ตรงนี้ผมบีบให้มันแบนไปเลยนะ อืม นะครับการสร้างเงาโดยใช้เบนนี่มันต้องต้องฝึกนิดนึงนะครับ อืม อ่ะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่า อ่าก็ได้ประมาณนี้นะครับ เป็นจอ led ตรงไหนถ้าเป็นเส้นแบบนี้นะครับ อย่าลืมแปลงด้วยนะครับ เอาลายสโตรก จะเพิ่มเติมต่อยอดอะไรก็แล้วแต่นะ โอเค ขอบคุณครับ